อึบอึบอึบ ล่าสุดกินทีบาลานนะ ไม่ได้กินอังเคิลนานแล้วเว้ย หายเบื่อแล้วแม่ โอ้ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกินนะลูกนะ แม่แถมให้อีกหน่อยนึง สองเบิ้ลสองจานเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นลูกใจเย็น เบิ้ลสองจานแล้วนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อันนี้แม่ก็ยัง มันยังไม่ค่อยนิ่มเลยลูกเอ้ย ให้มันนิ่มกว่านี้ก่อนดีไหมคะ เอาจะมากัดสอนแม่ เย็นเย็นลูก ทำให้พอแล้วนะ เดี๋ยวแม่แช่ก่อน แม่แช่ก่อน โอ้ยเออ เอาหน่อยลูกนี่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  เจียว ค่อยๆลูก โอ้ย <laughs> เย็นเย็นใจเย็นเย็น หายใจหน่อย หายใจไม่ทั่วท้อง พ่อบอกค่อยๆกินลูก ตัดแต่ว่าแต่อยาก จะกินผักเป็นอาทิตย์แล้วครับ พ่อซื้อให้โดยตรงเลยนะลูกเอ้ย พ่อซื้อให้เจียวโดยตรงเลยนะวันนี้น่ะ ไปซื้ออาหารให้เจียวอย่างเดียวเลย คนเต็มเลยลูก พลังพลังเต็มสวนเลยนะวันนี้พลังอ่ะ <laughs> พลังต่างชาติเต็มเลย พ่อกับแม่รีบไปรีบมา จริงๆกระป๋องเนี้ยไว้จะไว้ใส่ผสมนะ อันนี้รอบนี้อังเคิลอย่างเดียวก่อนนะลูก รอบนี้แม่ใส่อังเคิลอย่างเดียว เอา ให้กินให้หมดมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว กินให้หมดลูก ได้ นี่มีแต่อังเคิลโลก อ่ะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้ออ่ะ ได้อีกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ของนี้ไปใส่ผสม รอบนี้ไม่ใส่แต่อังเคิลนะลูก กินเม็ดเม็ดมันก็แข็งไปนะ มาลูกอ่ะ ไข่ตด เจียวหรือพ่อไข่ตดลูก อิ่มนะอิ่มแหละ อืม เกี้ยง เกี้ยง ไป อิ่มแล้วไปเลย หาพ่อไป บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ชุลมุน ชุลมุนกับเจ้าตัวเต่าตัวนี้ ครอบครัวชุลมุนครอบครัวชุลมุน เอาเช็ดหน่อยลูกเช็ดหน่อยแม่จะไปรับมึงแล้วเช็ดหน่อยเว้ย เว้ย บ๊ายบายค่ะ